หลายคนโดนเอาเปรียบ แล้วมาดูคลิปพลอยแล้วเขาเพิ่งรู้ว่าโห ฉันมีสิทธิ์ได้เหรอ ฉันไปเรียกคืนย้อนหลังได้ด้วยเหรอช่วงทดลองงานทำงาน
จริง
เจ็ด วันเลย เราก็อ่ะทำไปก่อนก็ได้มีงานดีกว่าไม่มี
ก็ได้ก็ได้
แต่หารู้ไว้ว่าคือตามกฎหมายกำหนดไว้ว่านายจ้างต้องจัดวันหยุดประจำสัปดาห์ให้ สัปดาห์ละหนึ่ง
ค่ะ
วัน นั่นแปลว่าถ้าเขาสั่งให้มาทำงาน เจ็ด วัน เรามีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างเพิ่ม พนักงานรายเดือนต้องเพิ่มอีกหนึ่งเท่า พนักงานรายวันต้องจ่ายเพิ่มอีก สอง เท่า ดังนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้แล้ว
ค่ะ
เราอ่านสัญญาต้องเอะแล้วทำไม เจ็ด วันแล้วก็ได้รับค่าจ้างเท่าเดิม อันดับแรกให้ถามกับ เอช อาร์ หรือใดๆเนาะ
ค่ะ
ถ้าเขายังยืนยันว่ามันเป็นระเบียบบริษัทอะพลอยเข้าใจนะ คือบางทีอะเรารู้เยอะเขาหาว่าเราหัวหมอพลอยมีสองทางให้เลือกแล้วกันค่ะอันแรกถ้าเรารู้สึกว่าโหแค่
ค่ะ
first impression อะยังเอาเปรียบกันขนาดนี้อาจจะไม่รับงานก็ได้
ค่ะ
ถ้าเรามองว่าตอนนี้เรายังโอเคยังสะดวกไปที่อื่นเราเราไม่รับเลย
อืม
อันที่สองช่วงนี้อาจจะต้องทำงานไปก่อนแล้วไม่ไหวแล้วเรามีค่าใช้จ่ายที่รออยู่เนาะพลอยต้องบอกว่าอะไรที่มันเป็นส่วนของค่าจ้างอะสมมติว่าให้ทำงานเจ็ด
ค่ะ
วัน แต่ไม่จ่ายเพิ่ม รอให้ลาออกก่อนไม่เกิน สอง ปี ไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้ นับตั้งแต่งวดการจ่ายค่าจ้างที่เรามีสิทธิ์ได้รับ สมมุติว่า สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ไม่เกิน สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบเจ็ด ยังไปเรียกคืนได้ เวลาที่เราจะไปใช้สิทธิ์มันก็ต้องมีหลักฐานด้วยนะ รู้อย่างเดียวไม่ได้ แต่การที่เรารู้ก่อนมันเป็นข้อดี เราจะได้เก็บหลักฐานที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานทั้งหมด
อืม
หลักฐานเกี่ยวกับการทำงาน การสั่งงาน แล้วก็หลักฐานเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง ถ้าเราไปฟ้องเขาตอนระหว่างทำงานอาจจะมีผลกระทบอ่ารอลาออกก่อนก็ได้พลอยก็เชื่อว่าคงไม่มีใครเลือกทำงานกับองค์กรที่เขาเอาเปรียบเรานานๆหรอก
ผลกระทบใช่ ตั้งแต่แรก